ดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ก่อนอื่น มิสขอแนะนำคุณครูภาษาไทย เริ่มจากท่านแรก มิสสุชาดาวงเมืองสัน หรือมิสเชอรี่ค่ะ และมิสอรพันธ์อ่อนสองชั้น หรือมิสจูนค่ะ หน่วยแรกที่เราจะเรียนในวันนี้คือ การพูดสื่อสารในชีวิตประจำวัน ซึ่งการพูดสื่อสารในชีวิตประจำวัน มีดังนี้ การแนะนำตนเอง การขอความช่วยเหลือ การกล่าวคำขอบคุณ และการกล่าวคำขอโทษค่ะ และในบทเรียนนี้เราจะเรียนเรื่องการแนะนำตนเองค่ะ การพูดแนะนำตนเองมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถทักทายและแนะนำตนเองได้ สอง เพื่อให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออกมากขึ้น และ สาม เพื่อให้นักเรียน เพื่อนและครูมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ การพูดแนะนำตนเอง การพูดแนะนำตนเอง คือการพูดเพื่อให้ผู้ฟังได้รู้จักผู้พูดในโอกาสที่ได้รู้จักกันครั้งแรก มักเริ่มต้นด้วยคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ในเวลาที่ต้องออกมาพูดหน้าชั้นเรียน เด็กๆจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะพูด โดยมีวิธีการเตรียมตัวดังนี้ เตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะพูด เช่น หาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะพูด และฝึกพูดให้แม่นยำ เมื่ออยู่หน้าห้องเรียนควรทักทายผู้ฟังด้วยคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นอกจากนี้ควรใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวล ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ เหมาะสม มีคำลงท้ายเช่น ครับ ค่ะ ด้วยนะคะ ที่สำคัญควรพูดด้วยเสียงดังฟังชัด และพยายามกวาดสายตามองเพื่อนๆในห้องอย่างทั่วถึง เมื่อพูดผิด ถ้าเป็นผู้ชายให้กล่าวคำ ขอโทษครับ ถ้าเป็นผู้หญิงให้กล่าวคำ ขอโทษค่ะ และเมื่อได้รับคำชม ถ้าเป็นผู้ชายให้กล่าวคำ ขอบคุณครับ ถ้าเป็นผู้หญิงให้กล่าวคำ ขอบคุณค่ะ ทีนี้เด็กๆก็ได้รู้จักขั้นเตรียมการพูดแล้วนะคะ เราไปดูแนวทางในการเตรียมพูดดีกว่าค่ะ แนวทางในการเตรียมพูด หนึ่ง บอกชื่อ นามสกุล และชื่อเล่นค่ะ สอง เด็กๆจบมาจากที่ไหน สาม ในครอบครัวของเด็กๆมีใครบ้าง มีพี่น้องกี่คน สี่ สิ่งที่เด็กๆชอบมีอะไรบ้าง เช่น วิชาที่ชอบ สีที่ชอบ อาหารที่ชอบ และอื่นๆ เด็กๆสามารถบอกเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ห้า เหตุผลที่เลือกมาศึกษาต่อที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี และ หก เด็กๆมีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง หรือหากไม่มีไม่ต้องกังวลนะคะ ข้ามข้อนี้ไปได้เลยค่ะ เกณฑ์การประเมินการแนะนำตนเอง มีประเด็นการประเมิน ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เนื้อหา สี่ คะแนน สอง การใช้ภาษา สี่ คะแนน สาม น้ำเสียงและการออกเสียง สี่ คะแนน สี่ บุคลิกภาพ สี่ คะแนน และ ห้า ความตรงต่อเวลาในการส่งงาน สี่ คะแนนค่ะ รวมเต็มคะแนนทั้งหมด ยี่สิบ คะแนน หาร สี่ วันนี้นักเรียนจะได้ทั้งหมด ห้า คะแนนนะคะ โดยมีรายละเอียดการให้คะแนนในแต่ละประเด็นดังนี้ หนึ่ง เนื้อหา สี่ คะแนน ได้จาก เรียงลำดับเนื้อหาชัดเจน มีรายละเอียดน่าสนใจ มีข้อมูลในการแนะนำตนเองมากกว่า ห้า ประโยค สอง การใช้ภาษา สี่ คะแนน ได้จาก ใช้ภาษาถูกต้องเกือบทั้งหมด สื่อความหมายได้ชัดเจน สุภาพ เชื่อมโยงสำนวนภาษาได้อย่างสละสลวย สาม น้ำเสียงและการออกเสียง สี่ คะแนน ได้จาก เสียงดังชัดเจน น้ำเสียงน่าฟัง ออกเสียงรอเรือ ลอลิง และควบกล้ำชัดเจนทุกคำ สี่ บุคลิกภาพ สี่ คะแนน ได้จาก แต่งกายสุภาพกึ่งทางการ กิริยามารยาทเหมาะสม มีท่าทาง การยืน สีหน้า และแววตาที่เหมาะสม และ ห้า ความตรงต่อเวลาในการส่งงาน สี่ คะแนน ได้จาก ส่งงานตรงตามเวลาที่กำหนด หากเด็กๆอยากได้คะแนนเต็มจะต้องตั้งใจฝึกฝนทุกวัน มิสเชื่อว่าทุกคนสามารถทำสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน ต่อไปเป็นการประเมินบุคลิกภาพ เริ่มจากการแต่งกาย เด็กๆควรแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานการณ์และสถานที่ ในบทเรียนนี้ เด็กๆสามารถแต่งชุดไปรเวทหรือชุดสุภาพกึ่งทางการได้ค่ะ สอง กิริยามารยาท เด็กๆควรกล่าวทักทายด้วยคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ และแสดงความมีสัมมาคารวะด้วยการไหว้ หากพูดผิด ถ้าเป็นผู้ชายให้กล่าวคำ ขอโทษครับ ถ้าเป็นผู้หญิงให้กล่าวคำ ขอโทษค่ะ หากได้รับคำชม ถ้าเป็นผู้ชายให้กล่าวคำ ขอบคุณครับ ถ้าเป็นผู้หญิงให้กล่าวคำ ขอบคุณค่ะ สาม การยืน สีหน้า ท่าทาง และแววตา ถือเป็นสิ่งสำคัญในการพูดหน้าชั้นเรียน เด็กๆจะต้องพยายามฝึกฝนการยืนให้อยู่ในลักษณะที่สง่าผ่าเผย และเป็นธรรมชาติ เด็กๆสามารถผายมือขณะที่พูดเพื่อเป็นท่าทางประกอบการพูดให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ การวางเท้าควรอยู่ในระดับเดียวกัน ไม่วางเท้าทั้งสองข้างห่างกันจนเกินไปนะคะ และที่สำคัญ ผู้พูดที่ดีจะต้องสบตาผู้ฟังและกวาดสายตามองเพื่อนๆในห้องให้ทั่วถึง สิ่งต่างๆเหล่านี้ หากเด็กๆสามารถปฏิบัติตนได้จนติดเป็นนิสัย จะช่วยเสริมบุคลิกภาพของตนเองได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เอาล่ะค่ะเด็กๆ เด็กๆได้ทราบถึงความหมายของการพูดแนะนำตนเอง ขั้นตอนการเตรียมการพูด และเกณฑ์การประเมินการให้คะแนนแล้วนะคะ คราวนี้เราไปดูตัวอย่างการพูดแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงนภัสรุ่งโรจันทร์ ชื่อเล่นของหนูชื่อน้ำว้าค่ะ มาจากห้องป หนึ่ง เอ ค่ะ หนูจบมาจากโรงเรียนเด่นลาภพระรามห้าค่ะ ในครอบครัวของหนูมี คุณตา คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ คุณน้า และตัวของน้องน้ำว้าเองซึ่งเป็นลูกคนเดียวค่ะ วิชาที่หนูชอบนั่นก็คือวิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาไทยค่ะ สีที่หนูชอบเป็นพิเศษนั่นก็คือสีม่วงค่ะ อาหารที่หนูชอบนั่นก็คืออาหารญี่ปุ่นค่ะ อย่างเช่น ซูชิ หรือหมี่เย็นค่ะ เหตุผลที่หนูมาเรียนต่อในโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีก็เพราะว่าโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียนตามความสามารถของแต่ละคนค่ะ ความสามารถพิเศษของน้องนวานั่นก็คืออ่านออกเสียงภาษาไทย เล่านิทานเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย และทำอาหารค่ะ สวัสดีค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอตัวอย่างการพูดแนะนำตนเองของน้องน้ำว้า มิสจูนหวังว่าเด็กๆทุกคนจะสามารถฝึกฝนได้อย่างคล่องแคล่วตามแนวการพูดที่กำหนดให้นะคะ กำหนดส่งงานภายในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะและนี่คือช่องทางการส่งงาน และติดต่อมิเชอรี่ค่ะ มีทั้ง ไอ ดี ไลน์ อีเมล และเบอร์โทรศัพท์ค่ะ และนี่ก็คือช่องทางการส่งงาน และติดต่อมิสจูนค่ะ มี ไอ ดี ไลน์ อีเมล และเบอร์โทรศัพท์เช่นกันค่ะ สำหรับบทเรียนออนไลน์เรื่องการแนะนำตนเองก็จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ